ประหยัดจากรถใหม่เนี่ยเกือบ สองแสน เลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นหกพัน กิโลนะคะ นี่ไงคะ สัญลักษณ์การตรวจโครงสร้าง ต้องบอกว่าวันนี้นะคะพวงชมพูอ่ะมีรถหนึ่งคันจะมาแนะนำให้กับพี่ๆทุกๆท่านนะคะ ที่กำลังมองหารถมือสองรถรุ่นนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะคุ้มค่าผลิตมาแค่สองรุ่นก็คือรุ่น Smart และตัวพรีเมียมนั่นเองนะคะสำหรับตัวนี้พวงชมพูต้องบอกเลยว่าประหยัดนะคะ จากรถใหม่เนี่ยเกือบ สองแสน แล้วราคาคุ้มค่ากว่าตัวเริ่มต้นก็คือตัว Smart อีกค่ะ วันนี้ต้องขอแจ้งราคาก่อนเลย ราคาจะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เป็นรถบ้านเจ้าของมือเดียวนะคะ มีเล่มทะเบียนพร้อมโอนเลยค่ะสำหรับ Veloz รุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้จะเป็น Toyota Veloz เครื่อง หนึ่งจุดห้า ตัวพรีเมียมค่ะ คุณลูกค้าค่ะ คันนี้นะคะ ใครสนใจนะคะ สามารถขอเอกสารการตรวจโครงสร้างนะคะ ได้จากพนักงานนะคะ แอดมินในช่องได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะพวงชมพูต้องบอกเลยว่าเลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นหกพัน กิโลนะคะ รับประกันว่ารถคันนี้โครงสร้างเดิม ไม่มีการกลับกอไมล์นะคะ และรับประกันการโอนเล่มให้อีกด้วยค่ะ ได้ยางใหม่สภาพพร้อมใช้งานนะคะ คุณลูกค้าคันนี้เป็นตัวท็อปนะคะ ราคาอย่างที่พวงชมพูบอกนะคะ ประหยัดนะคะจากป้ายแดงไปเกือบ สองแสน นะคะ แล้วภายในใหม่เอี่ยมนะคะ ออปชั่นของตัวนี้ต้องบอกว่าปุ่มสตาร์ทพวงมาลัย multi นะคะ มี wireless charger มีเบรกมือไฟฟ้า เบรกโฮ และรุ่นนี้เป็นเจ็ดที่นั่งอเนกประสงค์ ต้องบอกว่ารุ่นนี้เป็นที่นิยมนะคะ พอมามือสองเนี่ยเป็นราคาที่จับต้องได้ ลูกค้าต้องเลือกร้านที่มีคุณภาพนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งต้องมีการรับประกันที่ชัดเจนค่ะ เดี๋ยวพวงชมพูพาดูด้านท้ายของตัวรถนะคะ คุณลูกค้าต้องบอกว่าคันนี้คือสวยจริงๆ เดี๋ยวเรามาเปิดด้านท้ายนะคะให้ดูกันนะคะ คันนี้นะคะคุณลูกค้าขาน็อตเดิม รอยอาร์คเดิม มีกล้องบันทึกหน้าและกล้องบันทึกหลังค่ะ ไม่ว่าเราจะเดินทางใกล้หรือทางไกลคันนี้ต้องบอกว่าเอาอยู่จริงๆ ถึงแม้ว่าจะเป็นเครื่องพันห้านะคะ แต่ว่ารอบในการขับขี่เนี่ยค่อนข้างดีนะคะ ใครที่สนใจอยากได้รถคันนี้นะคะ สามารถติดต่อได้ทุกช่องทางของบอยรถบ้าน หรือว่าจะคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะคะ ซึ่งนี่จะบอกว่านี่ไงคะ สัญลักษณ์การตรวจโครงสร้างนะคะ ใครที่อยากดูนะคะ สามารถขอได้เลยแต่บอกเลยว่าเราขึ้นรีวิวให้เลยนะคะ ซึ่งรถคันนี้บอกเลยว่าโครงสร้าง ห้า ดาวแน่นอนค่ะ ใครที่สนใจเนี่ยสามารถติดต่อได้ทุกช่องทางจริงๆนะคะ ร้านบอยรถบ้านมีครบทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะคะ เปิดมา ยี่สิบแปด ปีค่ะ วันนี้นะคะ พวงชมพูต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วคลิปหน้าพวงชมพูมีรถสวยๆจะมารีวิวให้อีกค่ะ